สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานเลยครับวันนี้ก็มาดูรถไถเอวอ่อนสุโขทัยรุ่นพิเศษกันนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ ZT 155 พัด ครับตัวใหม่ล่าสุดของคูโบต้าเลยนะครับ รุ่นใหม่นี้จะเป็น ฝาถังจะเป็นฝาเหล็ก นะครับ รับประกันจากคูโบต้า3 ปี ส่วนโครงรถไถนา เราก็ใช้เป็น NC 131 Plus X ครับเป็นของใหม่ ก็รับประกัน3 ปีจากคูโบต้าเหมือนกันนะครับ โดยที่เราติดตั้งปั๊มเพลาลอยขนาด3 นิ้ว เพื่อไว้สูบน้ำ เข้าสวนเข้านาเข้าไร่นะครับ กับปั๊มฉีดยา นะครับขนาด1 นิ้ว ส่วนยางหน้า เราก็ใช้ขอบ 750 16 ยางใหม่ พร้อมกระทะปิกอัพของ Toyota Revo นะครับ รุ่น 5 รู โดยโครงรถไถนาของ NC เนี่ยเราจะทำหน้าแปลนขยาย ล้อข้างละ 5 นิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ทำหน้าแปลนใหม่ เพื่อความแข็งแรงในการวิ่งและการให้ได้ศูนย์ นะครับ เราก็มาดูระบบ ไฟระบบ ชุดเข้าเกียร์กันนะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟต่างๆจะมีเกบอก นะครับเวลาเราเปิดก็จะมีไฟบอกว่าเราเปิดไฟ นี่ก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับแล้วก็มีเบรก มีไฟต่ำไฟสูงไฟพาหมาก นะครับ แล้วมีแต่ ครับ ส่วนระบบบังคับเลี้ยว เรามาดูตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้จะเป็นระบบเบรกมือนะครับกันรถไหล นะครับมันจะไม่ไหล เวลาปลดล็อกก็กดปุ่มขึ้น ส่วนชุดนี้จะเป็นตัว โยกซ้ายสำหรับ เลี้ยวซ้าย นะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นตัวเลี้ยวขวา นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเหยียบคลัตช์ เพื่อเข้าเกียร์นะครับ ฟากนี้ก็จะเป็นเบรกล้อหลังนี่เราใช้เป็น ดัมเบรกของ Big M นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคันเร่ง เครื่องนะครับ เพื่อที่เราจะได้บังคับความเร็วรอบของเครื่องได้ ก็มีกระจกสองหน้า สองหลัง นะครับ และนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เพิ่มไฟบนราวพิงหลังเพื่อที่จะเข้าป่า จะได้เปิดไฟเห็นได้ไกลขึ้น โดยถอดปลั๊กเรามีปลั๊กเสียบออกแล้วก็ สามารถจะถอดน็อตออกได้หมด ส่วน ใต้ที่นั่งเราก็มาเก็บระบบแบตเตอรี่นะครับขนาด 70 แอมป์ นะครับแล้วมีระบบรีเลย์ไฟเลี้ยวคัตเอาท์ตัดไฟแล้วมี แผงฟิวส์นะครับเป็นฟิวส์เสียบ อยู่ใต้เบาะเพื่อกันน้ำนะครับ ขนาดกระบะเราก็กว้าง 1.72 เมตรยาว 2.50 เมตร สูง 60 เซนนะครับ รวมที่นั่ง ยางหลัง เราก็ใช้ 650 ขอบ 14 นะครับเป็นของใหม่ พร้อมระบบดัมเบรก แล้วก็ในแหนบเราก็จะเป็นบูทเหล็ก มีหัวอัดจระบี ครับ แล้วฝาท้ายเราก็ มีโซ่แขวนเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระให้มากขึ้นได้ นะครับ เดินวงรอบ นี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของรถไถเอวอ่อนสุโขทัยนะครับ ถ้าสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับกับช่างเอก 081 926 7661 ขอบคุณครับ ไปข้างหน้า